สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนขณะนี้ทุกคนก็จะได้รับชมโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆโดยที่ว่าไม่ต้องพึ่งยิมไม่ต้องเข้ายิมเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกว่าออกกำลังกายแบบบ้านๆนะไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากมายก็สามารถเล่นกล้ามได้นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนท่าออกกำลังกายเล่นหัวไหล่ให้กลมสวยนะครับ ก็คือ3ท่าหลักๆเลยนะครับ3ท่าหลักๆแล้วก็จะเล่นกล้ามเนื้อมัดนี้ก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขยับตัวไปห่างๆกล้องนิดนึงนะครับผมเพื่อจะได้มองเห็นได้ชัดนั่นเองนะครับทุกคน ยุงก็เยอะนะครับผมท่านี้ก็คือท่า Lateral Raise นั่นเองนะครับผม เวลาการยืนนะครับผมเวลาการยืนนะครับผม คือเห็นหลายคลิปแล้ว เล่นผิดกันเยอะก็เล่นแบบเนี้ยแอนอกแล้วก็ไปเงี้ย แบบเนี้ย แบบเนี้ยอย่าไปเล่นนะครับผมแบบนี้อย่าไปเล่นแบบนี้คือสะบักมันทำงาน มันก็จะโดนหลังแขนแล้วมันก็จะโดนไปที่บ่านั่นเองมันจะไม่โดนกล้ามเนื้อไหล่ข้างที่เราต้องการนะครับผม เวลาการเล่นให้มันถูกต้องนะ เราก็จะยืนประมาณนี้นะครับผมจะไม่ยืนเท้าชิดกัน ยืนประมาณนี้นะครับ ยืนประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ล็อกสะบักด้านหลังแล้วก็เปิดอกแล้วก็โน้มตัวมาด้านหน้าแล้วก็จะจับดัมเบลประมาณนี้นะครับผมแล้วจังหวะเตรียมให้เราล็อกหน้าท้องไว้ พร้อมกับ หายใจเข้า แล้ว ให้เราใช้ ไหล่ข้างๆของเราไหล่ข้างของเราดึงดัมเบลขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ ศอกจะไม่เลยหัวไหล่นะครับผม 12-15 ครั้งต่อเซตต้านไว้5วิ โอเค ประมาณนี้เนาะ พยายามเค้นกล้ามเนื้อโฟกัสไว้ด้วยนะครับผมจะโดนไหล่ข้างมาก ประมาณนี้ โอเคครับผม ประมาณนี้แหละท่าไหล่ข้าง นะครับ มาดูก่อน ท่าที่2ต่อไปก็คือท่า shoulder press นั่นเอง ผมเห็นหลายหลายอย่างและเวลาคนเล่นผิดคือเล่นแบบเนี้ย แอนอกแบบเนี้ยเลยแล้วก็ไปอย่างนี้เลยแล้วก็ดัน แล้วก็ดัน แล้วก็ดันมันโดนกล้ามเนื้อมัดไหนมันโดนกล้ามเนื้อไหล่ข้างแล้วมันก็ไปโดนสะบักมากกว่าสะบักทำงานมันจะไม่โดนไหล่หน้าที่เราต้องการวิธีการเล่นให้ถูกต้องเล่นยังไง พยายามล็อกสะบักด้านหลังแล้วก็เปิดอก โน้มตัวมาด้านหน้าแบบนี้นะครับผม มุมศอกก็จะอยู่ประมาณนี้ มุมศอกก็จะอยู่ประมาณ45องศานะครับผม จังหวะเตรียมให้เราล็อกหน้าท้องหายใจเข้านะครับผมจังหวะดันให้เราใช้ ไหล่หน้าของเราดันนะครับผมไหล่หน้าดันแล้วก็ศอกดันนะ 12-15 ครั้งต่อเซตต้านไว้5วิ พยายามโฟกัสกล้ามเนื้อไหล่หน้าด้วย เค้นกล้ามเนื้อไว้บีบไว้จะโดนมาก โอเคนะลองเอาไปปรับใช้งานได้เลยนะครับผม ต่อไป การเล่นกล้ามเนื้อ ไหล่หลังนั่นเอง นะครับผม เราก็จะยืน ให้เท้ากว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะผม เน้นเท้าต้องกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะผม ท่า reverse นั่นเอง เวลา เราโน้มตัวลงมาเราก็จะโน้มตัวประมาณนี้ นะครับผมหลังจะไม่แอนเกินหลังจะไม่ค่อมเกินประมาณนี้ จังหวะเตรียม ให้เราหายใจเข้าล็อกหน้าท้องไว้ พร้อมกับ งัดดัมเบลไปด้านหลังแบบนี้แทงศอกไปด้านหลังนะครับ มานี้เนาะ มานี้ มานี้ 12-15 ครั้งต่อเซตเรียบร้อยแล้วนะครับผมท่าไหล่หลังโอเคนะ